สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ลูกค้านำเครื่องTF 115เอ้ยมันเป็นเอ้า มันเป็นเจ้านั่นนี่วะเนี่ยเจ้าโลกกันเนี่ย นี่นะครับเป็นเจ้าโลกหัวฉีดนะครับ นึกว่าเป็นรอยยี่นะเนี่ย ก็ นี่นะครับดูเลย ทำสีนะครับ อะไรวะเนี่ยแดงแก้วนะครับ ทำเต็มนั่นแล้วก็เบอร์โทรนี่นะครับ 081 839 9674หรือใครอยากรู้นะครับว่า ทำแล้วเป็นยังไงนะครับวิ่งดีไม่ดีนี่โทรไปเลยเบอร์นี้นะครับเจ้าของจะไม่โกหกแน่นอนนะครับถ้าไม่ดีเขาจะว่าไม่ดีเลยนะครับ เดี๋ยวโทรคุยกันเองนะครับอันนี้นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลย จะลองติดสักทีก่อนไหม ไอ้พวกเนี้ย ยกเครื่องขึ้นเลย เฮ้ยตัวนู้นก็เล่งนั่นน่ะ เดี๋ยวให้ฟุกรื้อตัวนี้เดี๋ยวช่างต่อไปจัดการตัวนู้นให้เสร็จเลยวันนี้ เอาไปยก โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยว ติดฟังเสียงสักหน่อยดีกว่าตัวนี้จะติดด้วย น่าช่าง เนี่ยก็เปลี่ยนใหม่อยู่แล้วเอา เปลี่ยนไปเลยไม่ต้องเลือกไม่ต้องฟังแล้วนะครับ โอเคนะครับผม นะครับ ก็ สำหรับเครื่อง ตัวยันม่านะครับตัวนี้ก็พ่นสีเรียบร้อยนะครับ ก็ตามสั่งเลยนะครับตัวนี้ทำสีแล้วก็ถังน้ำมันเป็นแดงแก้วนะครับแล้วก็อะไหล่ชุดนะครับนี่ แท้นะครับ ต้องเกจิเท่านั้นถึงจะดูรู้นะครับว่าแท้หรือเทียมนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับลูกปืนใหม่หมดเลยนะครับนี่นะครับ ให้ดูนี่นะครับ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มประกอบเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ถังน้ำมันนี่ขัดร้อยหมดแล้วนะครับก็ลอกสีเรียบร้อย นะครับก็ใบพัดลมนะครับจะทำให้สีเขียวให้ไปนะครับแล้วก็ พวกนี้นะครับเดี๋ยว ลูกปืนพัดลมนี่เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับแล้วก็ถังน้ำมันนี่ลอกสีให้เรียบร้อยนะครับ โอ้ย ร้อนนะครับ นี่นะครับฝา ก็เดี๋ยวผมจะพ่นสีเลยนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าเดี๋ยว เจ้าของเขารีบจะใช้เครื่องนะครับก็นัดเขาไว้แล้วนะครับวันที่12ให้มาเอานะครับเนี่ย โอเคนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับนี่ อู่ผมมี2แบบงานเร่งกับงานด่วน งานไม่รีบไม่มีเลยนะช่าง ก็ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ2 ทุ่มนะครับก็เจ้าของบอกว่า ยังไม่รีบนะครับเดี๋ยวจะมาเอาตอนเช้า2 โมง
ไม่รีบ
ยังดียังมีเวลาให้ผมอะไร5-6 ชั่วโมง
5-6 ชั่วโมง
ไม่ต้องนอนกันแล้วคืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ทำอะไรหลบวาล์วหลบวาล์วนะครับหลบ4 มิลเลย แถม
ควักไม่ควัก
ไม่ต้องควัก ไม่ต้องถึงก็ชินริมมากเลยจะแตกอีกลูก
48 42หรือ
4 4 2 4 8แล้วก็ได้ นะครับ อันนี้สีนะครับ ใหม่กริปเลยนะครับ อันนี้แดงแก้วนะครับอันนี้เป็นประกายมุกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะเปิดไฟดู นะครับนี่นะครับประกายมุกนะครับ สีสดนะครับแดงนะครับ แดงแก้วนะครับ นี่ ไอ้พวกนี้ต้องมีแสงไฟสะท้อนนะครับถึงจะเห็นเกล็ดนะครับ นี่นะครับ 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 ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับถังนะครับ ก็อันนี้เป็นสีรถยนต์นะครับที่พ่นนะครับ นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ไปประกอบเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับแต่สีก็แห้งแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ผมพ่นมาเย็นนะครับ ก็สีที่ใช้ก็จะเป็นสีผสมนะครับนี่นะครับเป็นสีแบบนี้ นี่ กระป๋อง500นะครับขนาดนี้นะครับ แล้วก็สีเคลือบนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ของอะไรก็ไม่รู้ดูไม่เป็นนะครับ21โอเคนะครับจะขออนุญาต เริ่มประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่จะเป็นแคมนะครับนี่ตามมดไอ้พุนทั้งหมดนะครับนี่ของแท้แน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ แคมเก่าทำนะครับเพราะว่า save งบไปนิดนึงนะครับถ้าเครื่องมาทิ้งไว้เนี่ยนะครับมันจะ ดีหลายอย่างคืองบมันจะไม่บานมากเพราะว่าไม่ต้องใช้แคมใหม่นะครับ นี่ลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะครับนี่คนบ้านะครับเลิกบ้าอีกเนี่ย ลึกไปนิดหน่อย นะครับ ก็เดี๋ยว ลูกเบี้ยวนี่ นะครับอันนี้ตุ้มดามนะครับกับเบี้ยวเดินองศานะครับ เบี้ยวเดินองศาผมเนี่ยจะเดิน1ฟันนะครับ ถามว่าถ้าเดินมากกว่านี้ได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะติดยากนะครับติดง่ายติดยากอยู่ที่เบี้ยวไฟเนี่ยนะครับ เบี้ยวแก่ก็ติดยากเบี้ยวอ่อนก็ติดง่ายนะครับแต่ ท้ายจะไม่ค่อยมีนะครับอ่อนมากเกินไปนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เปลี่ยนขากำมะนา150ไปแล้วนะครับนี่ แล้วก็สปริงนะครับ ต้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่าเฮ้ยมันเกาะ step เดียวไงน่ะ
นี่เกาะคู่เงี้ย
มันทำงาน2ตัวป่ะน่ะหรือทำพร้อมกัน
ไม่ตัวนี้นั่นก่อนไงแต่มันประกบคู่ไงคล้อง
ไหนดูดิ step ไหนเนี่ย
นี่ เฮ้ย
มันก็ทำงานมอบ้าสปริงนี่ใช้ไม่ได้แล้ว
ว่า step เดียว มัน step เดียวนี่หว่า
เปลี่ยนใหม่เลย เดี๋ยวเปลี่ยนสปริงให้ใหม่หมดเลยนะครับชุดไล่ข้างเดี๋ยวเป็นของผมหมดเลยนะครับ ก็มา step นี้ดูแล้วไม่น่า work นะครับ ดูขาสปริงตัวในนะขากำมะนาระวัง เห็นมันดุ้งๆอยู่นะ เดี๋ยวก็รับไปให้หมดเลย เห็นไหมเนี่ย โอเค ทิ้งเลยมัน step เดียวใช่ไหมล่ะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาต อีกแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า ภายในนี่ผมก็ใส่เริ่มหมดแล้วนะครับนี่นะครับ ทุกอย่างนะครับ แคมก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้โม่กึ่งแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็ล้างๆนะครับ ล้างเสร็จเดี๋ยวก็จะพ่นสีเลยคืนนี้นะครับเพราะว่างานมันเร่งนะครับ มาถอยดีเขาดิ ฮัลโหลตอง เอาสีอะไรดีวะ ถอยดี
มันจะเปลี่ยนไม่ได้ใส่อ๋อ ก็ลองทำ
โอเคนะครับ ช่างตองสีถังสีแล้วสีแดงอะ มอยทีเดียวได้ปะสีดำนี่ปะ
สีเดิมอะ
ฮะ
สีเดิมสีอะไร อ่อน สีดำเนี่ยตัดดำแดง
เป็นไง
นะ ลืมถามไว้เลย
ไม่เป็นไรแล้ว ตอนนี้มันพ่นสีอื่นไม่ได้แล้วเพราะว่าอากาศมันเย็น เดี๋ยวเอารอไฟสปอตไลท์ก่อนกำลังมา
งัดง่าย
โอเคนะครับดูนะครับความเร่งรีบ นะครับ ต้องให้จบภายในคืนเดียวนะครับ เฮ้ย เหนื่อยไหมนะช่าง เหนื่อยใจ
ถ้าไม่ใช่สีนะไปตั้งแต่เที่ยงนะ
คือทำสีเนี่ยมันจะช้านะครับรถนะครับผมจะบอกไปก่อนเลยนะครับ ทำไมจำเป็นก็ อย่าไปทำมันเลยนะครับ ถ้าทำก็ได้แต่อย่ารีบนะครับถ้ารีบมันก็ มันไม่ทันนะครับเพราะว่างานมันเยอะนะครับ นั่นแหละ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผม นะครับ ก็ วาล์วโตนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมจะตีเสมอฝาเลยนะครับสังเกตดูนะครับนี่ ถามว่าทำไมต้องตีเสมอฝานะครับ รถมีแคมนะครับ ตอนนี้หลบวาล์วมันลึกไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวชนนะครับก็เสมอฝาดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ค่อยจมนะครับบ่าวาล์วนะครับจะใช้ได้นานนะครับ นี่พอร์ตแล้วก็แย้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับเพราะว่า กลางคืนด้วยแล้วก็งานมันเร่งนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ ก็ถือว่า ดีก็ไม่ได้เปิดหน่อยนึงนะครับนี่ ถือว่าได้อยู่นะครับ มองนี่เห็นตัววาล์วนะครับนี่ ครับ โอเคนะครับผมขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับ ก็ฝาข้างพ่นมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ พ่นกันทั้งคืนเลยนะครับสีนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ งานเร่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ หายอยู่สีนะครับ ในสติกเกอร์แท้นะครับนี่ชุดละ300นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเดินสายก๊อกนะครับดูนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะติดไปฟังเสียงนะครับ ก็ดูเร็วนะเอาเรื่องนะครับ <laughs> พอจะติดยากๆเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ก็อากาศหนาวนะครับหมุนส่งหน่อยนะครับ ก็อันนี้ติดไปทิ้งแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับลองดูแล้วนะครับก็โอเคนะครับ มาจะติดให้ดู ปั๊มลองดีนะครับ แคมเบอร์นี้นะครับเนี่ยนะครับเสียงมันจะมีนะครับดังแก๊ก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 นี่คือปกติของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับโม่ให้ดูนะครับว่าจะสู้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ